สวัสดีค่ะ พี่นกค่ะ หรือแม่นก Indeem นั่นเองนะคะ นกเนี่ยทำธุรกิจ Indeem มาแล้ว สอง ปีกับ สี่ เดือน หลายๆคนถามพี่นกว่า เมื่อตัดสินใจทำ Indeem แล้วเนี่ยขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราจะต้องทำยังไงต่อ ขั้นตอนต่อไปหลังจากที่เราตัดสินใจแล้วล่ะว่าเราจะสร้างรายได้กับ Indeem ที่นี่ ก็คือ การสมัครนั่นเองค่ะ การสมัครเพื่อซื้อสินค้าเพื่อเป็นสมาชิกอย่างสมบูรณ์กับบริษัท Indeem โดยการที่เราจะต้องขอลิงก์สมัครจากผู้ที่เขาแนะนำเรานั่นเอง ใครที่ส่งคลิปให้คุณ ใครที่แบ่งปันโอกาสดีๆให้คุณ เขาก็คือผู้แนะนำธุรกิจ ก็ทำการส่งลิงก์สมัครให้กับเขานะคะ โดยที่พี่นกก็ต้องเข้าผังธุรกิจของพี่นกในรหัสสมาชิกของพี่นก แล้วก็ไปคัดลอกลิงก์สมัครให้กับคนที่ ตัดสินใจร่วมทีมกับพี่นก เมื่อเราส่งลิงก์สมัครให้เขาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เราก็จะส่งคลิปการสมัครให้เขาด้วย ทำตามคลิปที่เราบอกเลย ถ้าขั้นตอนไหนติดขัดหรือว่าไปต่อไม่ได้ ทักเรามาเลย เราก็จะเป็นคอยคนคอยแก้ปัญหาร่วมไปกับเขาด้วย การที่เราจะสมัครเอ่อเสร็จสมบูรณ์แบบนะคะ เราก็จะต้องโอนเงินเข้าบริษัท การชำระเงิน ค่าชุดสินค้าของบริษัท Indeem เนี่ยจะมีอยู่หลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นช่องทางผ่าน คิว อาร์ Code นะคะ ตัดบัตรเครดิตหรือตัดบัตรเดบิต หรือชำระเงินผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิสต่างๆ หรือโอนเงินเข้ากับบัญชีบริษัท Indeem กรุ๊ปจำกัด ก็สามารถนำสลิปการโอนเงินนี้ลุ้นการจับรางวัลของทางบริษัทนะคะ บางเดือนบริษัทก็จะมีโปรโมชั่นนะคะ จับสองรางวัล รางวัลละ ห้าพัน บาท บางเดือนก็จะมีโปรโมชั่น หนึ่งรางวัล รางวัลละ หนึ่งหมื่น บาท บริษัท Indeem กรุ๊ปนี่ค่ะจะมีกิจกรรมดีๆนะคะ ให้กับสมาชิกทั้งใหม่ แล้วก็สมาชิกเก่าอย่างสม่ำเสมอ ขั้นตอนต่อไป เมื่อเราชำระเงินเรียบร้อยแล้ว ตัวผู้สมัคร ก็ต้องทำการติดต่อผู้แนะนำไป แจ้งผู้แนะนำกลับ ผู้แนะนำจะต้องทำยังไง ผู้แนะนำสิทธิ์สมัครมันก็จะไปขึ้นที่ผังธุรกิจของผู้แนะนำนั่นเอง นะคะ ง่ายๆค่ะ ก็คือผู้แนะนำเขาก็จะเข้าผังธุรกิจเพื่อไปดูสิทธิ์สมัคร ผู้แนะนำเขาก็จะนำสิทธิ์สมัครไปวางลงในผัง ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้น ก็คือเมื่อเขานำสิทธิ์สมัครไปวางลงในผังธุรกิจ ผู้แนะนำเนี่ยก็จะส่งรหัสสมาชิกไปให้กับเขา ขั้นตอนต่อไปทำยังไง ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ ผู้สมัครเนี่ยก็ต้องทำการอัปโหลดเอกสาร ไปดาวน์โหลดใบสมัครมากรอก เขียนด้วยมือนะคะ เขียนด้วยปากกา แล้วก็ส่งพร้อมกับสำเนาบัตรประชาชน และสำเนาบัญชีธนาคารที่คุณจะสามารถถอนเงินได้ บัญชีที่ปิดแล้วอย่าไปใช้นะคะ เมื่อทำการอัปโหลดเอกสารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เมื่อแอดมินตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้รับความคุ้มครองจากประกันอุบัติเหตุ หนึ่งแสน บาท แอดมินตรวจสอบเอกสารเรียบร้อย ถือเป็นการเสร็จสิ้นสมบูรณ์ ขั้นตอนต่อไปก็คือ คุณก็จะต้องติดต่อผู้แนะนำอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้เขาเชิญคุณเข้ากลุ่ม ไลน์ เข้ากลุ่ม Facebook เพื่อผู้แนะนำจะทำการสอนธุรกิจในขั้นตอนต่อไปนะคะ เข้ากลุ่ม ไลน์ เพื่อแนะนำการประชาสัมพันธ์ผ่านวิธีการต่างๆนะคะ การตอบข้อโต้แย้งในวิธีการของแต่ละทีมงานนะคะ ที่คุณเข้าร่วมทีมเขาก็จะมีวิธีการที่แตกต่างกันไปนะคะ แต่มันก็จะมีแกนของบริษัทอินดีมค่ะ ที่ทุกๆคนจะต้องเข้าใจเป็นเนื้อเดียวกันให้ได้ แค่นี้เองค่ะ การทำงานง่ายไหมคะ ไม่ได้ยากอะไรเลยใช่ไหม คือบางคนไม่ได้เข้ามาเป็นทีม เขาก็แอบกังวลว่าเขาจะไปแนะนำใครต่อ การทำงานที่บริษัทอินดีมเนี่ย มันมีการทำงานกันเป็นทีม ผู้แนะนำเขาก็จะพาคุณเข้ากลุ่มนะคะ แล้วก็จับมือทำงานร่วมกันไป สอนกันไป ค่อยๆศึกษา สำคัญที่สุดเลยคุณต้องแบ่งเวลาเพื่อเรียนรู้และศึกษาข้อมูลของบริษัท ร่วมกับทีมงานในกลุ่มไลน์ของคุณให้ได้ ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจไหนก็ตาม สิ่งสำคัญที่สุดคือ การที่คุณจะต้องแบ่งเวลาศึกษา แบ่งเวลาเรียนรู้ เข้าใจว่าบางคนทำงานหลัก สิ่งที่คุณจะต้องทำหลังจากที่คุณตัดสินใจเลือกทำธุรกิจอินดีมแล้ว คุณต้องให้เวลาไม่ว่าจะหนึ่งชั่วโมงหรือสองชั่วโมงหรือสามสิบนาที ศึกษาข้อมูลอย่างละเอียด ลงมือทำร่วมกับทีม ลงมือทำด้วยตัวเองให้ได้นะคะสำคัญที่สุดเลยก็คือการแบ่งเวลานั่นเองสำหรับไลฟ์นี้พี่นกฝากไว้เพียงแค่นี้ ไลฟ์หน้าเนี่ยเดี๋ยวพี่นกจะมาบอกต่อ อาจจะเป็นมาพูดเรื่องแผนการตลาดของอินดีม เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับแผนรายได้ของอินดีมนะคะ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ